สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเรานะครับ มาแค่หวยลาวสตาร์เนาะนะครับเราลาวสตาร์ วี ไอ พี ไม่มานะครับ ลาวสตาร์ผมให้สี่กับแปดนะครับรูดสี่ ผลที่ออกสาม แปด เก้ากับเจ็ด หกนะครับอันนี้ไม่มานะครับเนาะ อือสามตัวแต้มเดียวนะครับพี่ผิดเลขสี่กับเลขสามนะครับ เกือบแตกสามตัวนะครับผม ก็ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่แปด เก้าตรงๆนะครับพี่พี่ ลาวสตาร์เนาะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สี่กับแปดเหมือนกันนะครับผลที่ออกเก้า เจ็ด เก้ากับห้า ศูนย์นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับผม ก็มาแค่หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเป็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับอาจจะ อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมก็เมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนเก่านะครับพี่ๆที่ว่าอยู่ในกลุ่มเก่านะครับกลุ่มรายเก่านะครับ ยังไม่รู้ตัวนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ไปเสี่ยงโชคนะครับรัฐบาลไทยเนาะไปเสี่ยงโชครัฐบาลไทยนะครับแล้วก็โดนโกงมานะครับพี่เนาะ เขาเรียกว่ามีโชคแต่ไม่ได้ ไม่ได้ตังค์นะครับเนาะก็ ทักมาหาผมบอกว่าแอดทำไมบ้านไม่จ่ายตังค์ผมก็เลยบอกว่าบ้านไหนครับประมาณเนี้ยนะครับ เขาทักมานะครับเนาะก็พอบอกมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราอันนั้นคือเป็นบ้านกลุ่มมิจฉาชีพนะครับเนาะอย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็มีพี่ๆสมาชิกท่านเก่านะครับตอนนี้เหลือร้อยกว่าท่านนะครับจากสี่ร้อยแปดสิบเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านเนาะยังไม่รู้ตัวนะครับว่า อยู่ในกลุ่มมิจฉาชีพนะครับเนาะ ถ้าเกิดใครถูกเยอะนะครับโดนเยอะเนาะก็เขาไม่เขาไม่จ่ายนะครับประมาณนี้นะครับเนาะก็ท่านใดที่รับฟังอยู่เนาะก็รีบออกมาจากกลุ่มเดิมนะครับกลุ่มเดิมนะครับเนาะตอนนี้กลุ่มใหม่ผมมีอยู่นะครับ มีสองกลุ่มนะกลุ่มใหม่กลุ่มใหญ่มีอยู่สามร้อย สามร้อยสิบหกท่านนะครับกลุ่มรองกลุ่มเริ่มเริ่มใหม่เลยก็มีอยู่ห้าสิบเก้าท่านนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นไม่ใช่บ้านผมนะครับเนาะก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมรู้ๆมาก็คือว่าเขาใช้ชื่อผมไปแอบอ้างแล้วก็เอารูปโปรไฟล์นะครับไปแอบอ้างด้วยแล้วก็เอาแนวทางผมอีก นะครับพี่ๆประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ลาวสตาร์ผมให้เด่นไปที่ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับได้เด่นสี่ กับเด่นแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ ให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่สาม สี่หก สี่เก้านะครับ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด นะครับผม สามตัวให้ไปที่แปดสี่เก้านะครับ อันนี้ หวยลาวสตาร์นะครับบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมก็ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ๆนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิมก็คือเลขสี่กับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ศูนย์นะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สามตัว แปดสี่ศูนย์นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ